ถ้าคนที่ฝากเพลงนี้มาให้เขาถามว่าคุณมีแฟนหรือยัง
ถามดูเป็นไรป่ะครับไม่ได้เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็จบ
ไม่ก็คุณมีแฟนแล้วไม่ใช่หรอเมื่อกี้
เอานี่หึงเหรอเนี่ยเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าหึงอ่ะโอ้ย
ก็มีแฟนแล้วไม่ใช่หรอ หึงอะไร
โป๊ะแตก
หึงไม่มีนะ
โอ้โห
คนเหนือเอาคนเหนือเขาฮิตอะไรกัน
นี่เหรอวะ
คุณ
ไม่ครับว่าไง
โอเคพอดีมีคนฝากเพลงมาให้ค่ะ
ครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
โอเค เพราะว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง เพราะว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที เพราะว่าเราแตกต่างกันเท่าไร เพราะว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้มันไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดี ก็ปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน จบแล้วค่ะเออเขาฝากมาถามว่า คุณ มีแฟนหรือยังคะ
<laughs> ฮะ
ถ้าคนที่ฝากเพลงนี้มาให้เขาถามว่าคุณมีแฟนหรือยัง
เขาให้บอกชื่อไหมครับว่าเขาคือใคร
ไม่ให้บอกค่ะ
เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะครับบอกได้ปะ
เป็นผู้หญิงค่ะ อ่าคุณตอบได้ไหมอ่ะ
อืม
อืม
ต้องดูครับว่าใครถาม คำตอบมันขึ้นอยู่ที่คนถามครับ
เรามันต้องเป็นใครถามถึงจะบอกว่าไม่มีอ่ะ
ก็ต้องเป็นคนที่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าใครถาม
อืมมีแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วจริงๆคุณมีหรือไม่มี
ใช่ครับ พี่โตเกียวไอ้เหี้ยอะไรสัตว์พี่โตเกียวหน้ามึงอะไอ้เหี้ย ร้องพี่โตเกียวเด้ไอ้สัตว์
จริงๆคุณมีหรือไม่มีคะ
เออ ต้องดูว่าใครคนถามบอกชื่อได้ไหม
เอ่ม เพื่อนเราถามค่ะตรงตรงตรงนั้นน่ะเห็นปะ
เออเว้ย
เอองั้นผมผมผมจ้างร้องเพลงให้ฟังอีกเพลงหนึงครับ
ตรงนี้ก็คือเรานี่ไง
อะไรนะครับ
เข้าใจปะเนี่ย เข้าใจปะเนี่ย
คืออะไรครับ หมายถึงอะไรอะ
เอาใหม่นะ คุณถามว่าใครเป็นคนถามใช่ไหม ใช่ปะ
ครับ
เราก็บอกว่าเพื่อนเราถามเนี่ยอีกทีนะอีกรอบนึงเพื่อนเรายืนอยู่ตรงนั้นตรงประตูเห็นปะ
<laughs> อะไรวะ ไหนครับ คืออะไรอะ หมายถึงอะไรครับ คุณเล่นอะไรครับอันนี้หมายถึงคือคุณคุยกับใครอะคุยกับผมปะ
อ๋อใช่ใช่คุยกับคุณ เอางี้เอางี้เอาง่ายๆเลยเราเป็นคนถามเองอะจบ
อ๋อ
อ่ะแล้วสรุปมีไหม
นี่อยู่ดีคุณมาถามผมทำไมครับเนี่ย
แล้วถามไม่ได้เหรอ
ถามได้ครับ เฮียอะไรวะเล่นกูงงเลยไอ้สัส
ตอบเสียค่ะ
ว่าผมจ้างร้องเพลงก่อนครับเดี๋ยวผมตอบ
ออกไม่ได้เหรอ
สักเพลงหนึ่ง เอา วันนี้
คุณตอบก่อนไม่ได้เหรอ
เอามอไซค์พี่ไปไหม
เอาเอาเพลงของ ของอะไรดีอะโปโลเพลงอะไรดีวะเขาร้องเนี่ยคุณร้องได้ไหนได้บ้างนะครับผมลืมละ
หลายแนวแต่ไม่ใช่เด็กชายรามีค่ะ งอมว่ะ
เพลงเพลงเอาเพลงแบบ แบบถูกใจแบบไหนครับ หมายถึงว่าคุณร้องแนวไหนอะ
ก็ร้องเพลงไทยทั่วไป อาจจะเก่าๆหน่อยเพลงสตริง
เอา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 เพลงเอาเพลงที่แบบผมไม่รู้จะพูดเพลงอะไรเพราะผมไม่รู้ว่าคุณ ไอศิลปินคนไหนไง
เอ่อคุณฟังวงไหนบ้างอะ
ไม่รู้แล้วเอาเอาเพลงที่คุณอยากร้องก็ได้ครับผมจ้างร้องเพลงหนึ่งให้ให้น้องผมฟังก็ได้ให้น้องผมฟังด้วย
พี่ผมชอบพวกเพลงกันนะครับเพลงวันมิวอ่ะเพลงพวกเพลง เอ็ม อาร์ อี ครับมีไหมครับ
เอ็ม ไอ ร้องไม่ได้ค่ะ
เอ็ม อาร์ อี man
ก็ร้องได้นี่
ที่ผมชอบแนวเนี้ย
ร้องร้องเลยครับร้องเลยครับเดี๋ยวผมไปกดตังค์ไปเป็น เพลงละเท่าไหร่นะครับเพลงละเท่าไหร่ที่นี่
เอ่อไม่ไม่ยังไม่ได้คิด เป็นราคาขนาดนั้นนะคะ
โอเคครับงั้นงั้นร้องเลยมาร้องเลยเดี๋ยวผม ร้องจบเดี๋ยวผมกดตังค์ให้
คือเราก็คิดเพลงไม่ออก เออมีมีมีใครอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ ที่ไม่ใช่แรปแรป
เอาเพลงแนวนี้ก็ได้ครับแนวแบบว่าคุณรู้สึกไงก็ร้องมาเลยครับ
ดีนะกูไม่ได้พูดไอ้สัตว์
คุณลองนึกไม่ออกจริง
คิดคิดไหมเขาดิโปโลเอาเขาร้องเพลงไทยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
อ๋อได้ได้
พี่อ่ะคนอย่างพี่อ่ะ เวลาพี่กินข้าวสองจานอ่ะ
เอาเพลงนี้ก็ได้ครับ เพลงชื่อว่าเพลงผิดตอนนี้ครับ
พี่ไม่แดกให้เขาดูหรอกน้องพี่จะไปแอบกินคนเดียวเข้าใจป่ะ
ลองไม่เป็นนะคะ มันใหม่ไปอ่ะ อืมนึกออกแล้วค่ะ
พี่อย่าถือไพ่ป๊อกแปดน้องโทษทีว่ะตอนเนี้ยป๊อกแปดสองเด้งด้วย แต่หวังว่ากูคงจะไม่เจอป๊อกเก้านะ ไอสัตว์
เป็นแค่ใครบางคน
ลูกไผหวามันคือหล่อเท้
ไม่ใช่ใครคนหนึ่ง ที่จะคอยมาคิดถึงคอยห่วงใย เป็นแค่เพื่อนดี ดีแล้วดียังไงเธอ ไม่ รักไม่เคยจะแค่ เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันไม่แค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนเธอคิดถึงใครเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์ที่เธอไม่เข้าใจ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหาเธอทุกวัน ทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักการจะบอกคนนั้นเธอว่าดี คนเนี้ยเธอก็จอง เป็นอะไรนะให้ต้องมาบอกกัน มีไหมวันอื่น
ยา ฮู
ตอนที่เราคุยกันกัน
มีความสุขจริง
เรื่องรักของเธอไปเลย เป็นอะไรเป็นอะไรที่มันไม่แค่เธอนอนละเมอนอนละเมอตอนที่คิดถึงใคร
ๆมันอิ่มเอมความสุขอะมันล้นเต็มใจอะนะ
เธอไม่เข้าใจ อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่อาจไปหึงเธอทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรสักบ้างเลยเป็นแฟนเธอวันวันโดยที่เธอเองก็ไม่ยอมรู้ตัว และฉันก็กลัวสักการจะบอก จบแล้วค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เออแล้วแต่เลยค่ะ
เรียกอะไรครับเรียกอะไร
เลข เก้าสองห้าค่ะ
แล้วพี่ผมให้เยอะด้วย
โอ้จะใช้หมดไหมเนี่ยขอบคุณนะคะ
อ้าวก็คุณบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
ก็ได้ก็ได้
ไปโปโลน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ว่าไงครับ
คุณ
ว่าไงครับว่าไง
คุณยังไม่ได้ตอบเลยตอบก่อนได้ปะ
ตอบอะไรนะครับ
ตอบก่อน ตอบก่อนได้ไหม ตอบว่าคุณมีแฟนหรือยังเอาเอาเอาอย่าพึ่ง
ไอ้โปโลเขาถามมึงอะ
ไม่
อืม
ไม่ใช่ถามคุณน่ะ
ตอบไปตอบไป
เออ คนที่หล่อขนาดนี้เขายังโสดอยู่นะครับ
ไป
เหรอ
<laughs>
โอ้พี่แต่ ลุมล้อมลุมล้อมเกินอะพี่แบบว่ามันเยอะเกินอะ
เออเฮียมาแล้วมาพร้อมกันด้วยไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ยโอ้ยหล่อไป
ปวดหัวแล้วน้องเบื่อความหล่อตัวเองอะบางทีนะนี่เขาเป็นอะไรอะ
คนนี้มีอาการแบบผมว่า
เออเขาเป็นอะไรวะ
แจ็คคนที่เรื้อนขนาดนี้เขากล่าวคำว่าอย่าเอาก้าวแรก
<laughs> อาการหนักว่ะ
อย่าเสียงดังมานี่
ของผมไปเทียบก้าวที่ร้อยของใครนะ
ดูท่าเดิน
เป็นไรครับอันนี้เมื่อกี้เป็นเอาเมื่อกี้ทำไมผมผมฟังเพลงไม่เห็นมาฟังอะ
ฟังฟังเพลงแฟนคนหนึ่งอยู่ครับ
เอา อะไรอะอันนี้คืออะไรครับ ก็ใช่ไงก็เพลงใช่ คืออะไรครับ
ก็ฟังเพลงแฟนคนหนึ่งอยู่ เนี่ย ใส่หูฟังฟังอยู่
ถอดรองเท้าหน่อยครับถอดรองเท้าหน่อยถอดรองเท้าหน่อยครับ คืออะไรครับเนี่ย หมายถึง
คืออะไรคะ
เป็นไรครับ เหมือนแบบคนแบบมีแบบมีอาการนะครับ
มีอาการอะไร
ถามดูเป็นไรป่ะครับไม่ได้เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็จบ
ไม่ก็คุณมีแฟนแล้วไม่ใช่หรอเมื่อกี้
<laughs> เอา นี่หึงเหรอเนี่ย
ก็มีแฟนแล้วไม่ใช่หรอ
เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าหึงอ่ะโอ้ย
หึงอะไร
โต๊ะแตก
หึงไม่มีนะ
โว้โห
คนเหนืออ่ะคนเหนือเขาฮิตอะไรกัน
<laughs> อันนี้โป๊ะแตกป่ะพี่แบบนี้
เออมีอาการเฉยเลย
การออกว่ะ ยินอยากอาการออกว่ะ